Are clearing objective Bravo 1. Be advised, minimal losses. We must remain vigilant.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมนนท์ NONTH321 อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เราก็จะมาแต่งปืน AK แล้วก็ลองเอาไปเล่นในเกมดูกันนะครับผม ว่ามันจะดีสักแค่ไหนนะ โอเค อันนี้ผมก็ แต่งปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม scope ที่เราใช้จะเป็น scope คูณ3นะครับ แล้วก็ กล้องเอียงเราใช้เป็นกล้องตัวนี้นะครับผม Combat Red นะฮะ แล้วก็ ตัวลำกล้องเนี่ยเราก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ Muzzle โอเค เราใช้เป็นตัว Cheese Steel ครับ พูดผิด ใช้เป็นตัว Steel ตัวนี้นะครับ แล้วก็กริบหน้าเราใช้เป็น Mini Hands นะครับ ตัวนี้ครับ Mini Hand แล้วก็ magazine เราใช้เป็น magazine 30 นะครับผม เราจะไม่ใช้ magazine 40 นะ เพราะว่า 30 สำหรับปืน AK ก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ เจ้าตัว ขอโทษครับ กริบหลังเนี่ย เราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับผม แล้วก็เจ้าตัวของพันท้ายนะครับ เราใช้เป็น Polymer นะครับ โอเค ส่วนตัวแผ่นรองพันท้ายใช้เป็นตัวนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู ในเกมกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ โอเค เราจะออกขวาไปนะครับผมเกมนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เจอถังก็ต้องถอยก่อนครับ อยู่ขวาด้วย แล้วเราออกซ้ายดีกว่านะครับผม เดี๋ยวให้เจ้าตัวของ Engineer เป็นคนจัดการนะ อุ๊ย โดนขวานะครับ Medic ช่วยหน่อย หมออยู่ไหน โอเค ตอนนี้น่าจะช่วยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเกิดเลยดีกว่า โอเค เราเกิด โอ้ B N A โดนยึดเรียบร้อยแล้วครับ เราเกิด B1 นะ
Form new defensive lines and keep the enemy out.
โอเค ใช้ได้อยู่ ผมจะ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เลย เขาบุกกันโหดมากนะ เกมนี้ ผมก็เล่นไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผม โอ้โห ด่านนี้จะเจอแต่คนตึงๆนะครับผม
The key objective must remain in our hands.
เราจะอ้อมไปฝั่งซ้ายนะครับ เฮ้ย โอเค เมื่อกี้ตัวมาฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวเรา ไปจัดการมันดีกว่า
Enemy is attacking objective Bravo 2.
โอ้โห ยิงไม่โดนนะครับ แถมโดน หลังอีก
The enemy has cleared objective Bravo 2.
ปืนคุณค่อนข้างคุมยากไปหน่อยนะครับ
The enemy has taken objective Bravo 1.
โอเค คิวแรก โอ้โห โคตรเซ็งเลยฮะ
Attention, objective Bravo 2
โอ้แล้วเรามา B2 คนเดียวนะครับ
now under enemy control. Allied forces are engaging at objective Bravo 2.
ไป B1 ดีกว่า จริงๆเราไม่ควรอยู่บนนี้นะเราควรอยู่ในหลุมหลบภัยนะครับ เขาเรียกว่าหลุมเพาะนะ เราควรอยู่ในหลุมเพาะไว้ เราเอาไปอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า รถถังนะครับผม โอ้ยขึ้นไปไม่ได้
Objective Bravo 1 lost.
เอารถถังก่อนดีกว่า
The enemy in Objective Bravo 2 has been neutralized.
โอ้โห ใช่ครับ
We cannot lose this critical objective.
หลังผมครับตอนนี้
Allied forces are clearing Objective Bravo 1. Be advised, our forces have secured Objective Bravo 2.
ครับ ขึ้นบนดีกว่า ปืนมันค่อนข้างสั่นนะ โอเค นะครับ จะส่งตัวไปฝั่งโน้นตัวหนึ่ง เออนี่ไงเมื่อกี้มีเลเซอร์อยู่ แบบนั่นไงนั่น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  แตกครับ ตัว โอ้ยตายนะฮะ โอ้โหรถถังอีกคันหนึ่งด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หนึ่งดีกว่า
Allied forces are attacking Objective Bravo 1.
โอ้ ผมไม่น่าปาควันเลยนะครับ
The enemy has suffered minimal losses. We must remain vigilant.
ตัวนี้ผมยากอยู่นะ
Allied forces are engaging at objective Bravo 1.
เอาเล่นไปนะครับ โอเคผมไม่ค่อยได้เล่นเลยโอ้ย
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
หลังนะครับ เดี๋ยวเราต้องตึง B1 ไว้นะครับ เอ้ยตึง B2 ไว้นะ ถ้าเกิดเขายึด B2 ได้เราจะซวยนะครับ ชิบ
Allied forces are engaging at objective Bravo 1.
เดี๋ยว
The enemy has taken objective Bravo 2.
เฉียดล่วงนะครับ นี่ว่าคนจริงนะครับ ถังด้วย เดี๋ยวก่อน
This.
ยิงช้าไปหน่อยนะ ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราอ้อมไปยิงดีกว่า
Allied forces are engaging at objective Bravo 1.
ทิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห ไม่โดนนะฮะ โอเคแถวนี้น่าจะมีหมออยู่
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
เฮ้ย โอ้โห หมอช่วยผมด้วย หมออย่าเพิ่งยิงคน หมอช่วยผมก่อน หมอ โอ้ช่วยไม่ได้นะฮะ มันยิงสาดเข้ามาเลย โหปาระเบิดด้วยเรียบร้อยครับหมอผมตายแล้วเรียบร้อย โอ้โหเขาเพื่อนเอา โล่ดันเลยนะครับ
Allied forces are engaging at objective Bravo 1.
โอเคเดี๋ยวเราเกิดเลยดีกว่า
Objective Bravo 2
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
lost.
โอ้ย มีสองก็จะโดนแล้วนะครับ ต้องรีบยัดเลยดีกว่าครับ ข้างบน มองไม่เห็นนะครับ ยิงยัดไปก่อน อุ๊ยระเบิด ตกได้ร้อยแตกครับ โดนควันพอดีเลย มองไม่เห็นนะครับโอเคครับ โอ้ โอ้ยชิต
Do not let GTI interrupt your relink development.
โอ้ย เพื่อนน็อก อุ้ย โอ้โหผมกดผิดว่ะคุณผู้ชม ผมจับไปก่อนนะครับ ว้า โอ้ย โอเคครับ B1 เรียบร้อยไปแล้ว
Combat area is strictly forbidden.
แต่ผมว่าน่าจะ ชนะได้ครับเพื่อนเราค่อนข้างโหดนะ ยิงไป 6,000 นะครับ โอ้โหยิงไป10,000แล้วนะ เราจะดักจุดนี้นะครับผม โอเค
Smoke screen incoming.
โอ้โหสไนครับ ได้ โอเค เกิดอะไรดีกว่านะครับ โอเคเราเกิดตรงเพื่อนนะครับโอเคเพื่อนต่อสู้อยู่เราจุด C นะครับผม เรียบร้อยเพื่อนเราลงมาแล้วนะเมื่อกี้ อุ๊ย
Smoke barrage ready.
หลังบ้านนะครับ วิ่งตัดหน้ากล้องเฉยเลย
Finish them all!
อุ๊ย
Be advised, enemy troops are attacking
แย่จัง
The enemy has taken objective Charlie.
ปืนค่อนข้างคุมยาก
Grenade on the way!
โอ้โห โอเคครับสวยหมอ
Fight to the death for the new world!
โอ้ยควันเต็มเลยมองไม่เห็น ครับอื้อหือ ด่านนี้ค่อนข้างเล่นยากนะผมบอกเลย
Whatever it takes.
เล่นยากมากด่านนี้ อุ๊ย โอ้เขาเรียกรถถังมาแล้วนะครับ
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta 1.
ไม่ใช่รถถังโอ้รถหุ้มเกราะโอ้ โอเคไปแล้ว
Doctor is here. The duck is
งั้นเดี๋ยวเรา ตั้งรับตรงนี้นะครับ
Our turn!
มากันแล้วนะ มันจะมาแถบนี้นะครับเรายิงดักไว้ก่อน
We cannot lose this critical objective.
คิดว่านะ ผมยิงไม่ทัน
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta 1.
Stay clear of the blast! Take cover! Don't freeze!
สวยครับ
Hit them hard!
ต้องเอาไปฝั่งนี้นะโอ้ยอะไรของผมเนี่ย
Keep firing!
โอ้ยยิงไม่ โดนเลยนะ
Enemy has taken objective Delta 1.
มันคุมโคตรยากอ่ะ ผมแต่งคุมยากไปหน่อยนะครับ อะไรเรา
We cannot lose this critical objective.
นี่ระเบิด
The enemy has taken objective Delta 2. The enemy has taken objective Delta 1.
นี่ครับอีก ตัวนึง
Allied forces are engaging at objective Delta 1.
คิวไปยึดดีหนึ่งอยู่นะครับตรงนี้
The enemy has taken objective Delta 2.
อู้ ยึดคนเดียวเลยผม
Let's make it quick!
มันยากมากนะเกมนี้ ด่านนี้เล่นยากมากจริงๆบอกเลย โอ้โหนึกว่าคนนอนอยู่ มีตัววิ่งไปขวาครับอันตราย
The enemy has taken objective Delta 2.
ไม่เห็นผมด้วยนะ เอาก่อน ยิงคมมาก ยิงไม่โดนเลย โอ้โหไม่ทัน เล่นยาก เล่นยากมากตอนนี้
Every bullet is a tool in the construction of the new world.
ไม่เป็นไรเรายึด E ได้อยู่
The duck is back!
อุ๊ย ทำไมเพื่อนหายไปเลย
This is our last defense.
เราเล่นปืน AA
We must hold it.
อันนี้เป็นปืนต่อต้านอากาศยานครับต่อต้านถัง รถถังมาแล้วนะครับ
Launching grenade! Overload activated!
ลบก่อนลบก่อน Engineer อยู่ไหนวะ
All units, defend the key objective.
อ้าย สวยครับ เอาหน่อย เอ้า เมื่อกี้ไม่ได้ตายนี่หว่า เมื่อกี้นึกว่าเพื่อนยิงระเบิดมา เกิดน้องเพื่อนไม่ได้ด้วยเพื่อนต่อสู้อยู่ ไม่เป็นไร โอ้โห ยิงไม่ได้เลยอะ
The situation is critical.
ไม่เป็นไรเราเกิดที่ฟิตี้นะ เรารีเลือดได้เลย
Stand your ground. Defend at all costs. There's nowhere to retreat to. Do not let this sector fall.
โอ้เพื่อนผมจะช่วยเพื่อน คนนี้เล่นเก่งมากนะ เก็บผมไปหลายรอบแล้ว
Copy.
เล่นเก่ง จริงคนนี้
Vehicle drop to target location.
เพื่อนเอารถถังมาแล้วนะครับ แล้วผมเกิดตรงเพื่อนไม่ได้ นั่นเพื่อนต่อสู้อยู่หมดเลย โอเค เกิดตรงนี้ก็ได้
Artillery barrage ready.
ยิงสุ่มไปนะ
The enemy has taken objective Echo.
Got a man down! Finish them all!
ตรงนี้เข้าขา โอเค สวยเพื่อน น่าจะได้ E คืน
This is our last position. Secure it with all you've Got.
เพื่อนน็อกนะครับ มาพอดี แม่ สวยเพื่อนระเบิด เรียบร้อยเนาะ <laughs> ตายอยู่ดี
There's nowhere to retreat to.
ต้องอ้อมไปซ้ายนะครับ
Do not let this sector fall.
ผม ต้องไปช่วยเคลียร์ด้านซ้ายเพื่อนด้านซ้ายมาเยอะมากนะ เมื่อกี้เห็นคนอ้อมมาอยู่นะครับ โอเคเพื่อนเราก็ตามมาอยู่นะด้านหลัง
Stay clear of the blast!
ยิงสวนไว้ก่อนนะ
Right here! Enemy soldier! Be careful! Reloading! Cover me!
อุ้ยหลังเข้านะครับ
They sustained minimal losses. We need to keep defending the sector.
Activated! Got one!
ถ้าเกิดเป็นระยะนี้ผมยิงสบายนะ
This is our last position. Secure it with all you've got.
Thunder's coming! Casualty here!
ยังอยู่ที่ที่จริงๆน็อกอีกแล้ว
Not today!
This is our last position. Secure it with all you've got.
โอ้โหแล้วเพื่อนขับปาดหน้าพอดีนะ โอ้โหซวยเลยครับ เพื่อนขับปาดหน้าพอดีนะ อย่างซวยเลยครับเมื่อกี้
This is our last position. Secure it with all you've got.
I'm reloading! Keep firing!
ระยะนี้ยิงไม่ถึงนะยิงไม่ค่อยได้ยิงยาก
This is our last position.
หมดเรียบร้อย
Secure it with all you've got.
ก็ไปเติมกระสุนก่อนนะครับ ด้านหลังครับ ตัวเดิมเลย โอเคได้หมอช่วยนะครับ ขอบคุณครับหมอ อีได้อยู่นะ
We successfully defended the key objective.
เฮ้ยผม ก็ผิด
Grenade on the way! It's our turn! Keep suppressing!
ใช้ได้อยู่ครับ
Objective Echo lost.
ยานี้คุมง่ายนะ
Half of the enemy troops remain.
เรา
Keep defending and hold them off.
ฟรี ฟรีครับผมจุดนี้ ชิวๆเลย โอ้ผมลืมดูฐานว่ะท่านผู้ชม
The enemy has broken through our defense.
โอ้ โหเรียบร้อยครับ
Operation failed. Retreat at once.
เรียบร้อยครับ ลืมดูฐานฮะโดนยึดเลย โอเคครับแต่รวมๆแล้วเกมนี้เราก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างกับปืนเจ้าตัวของปืน AK นะครับผม ถ้าเกิดชอบก็ กดไลค์แล้วก็กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม